สวัสดีครับ จะมาสอนใช้การเช็คเบี้ยโดยใช้ไฟล์ Excel นะครับ เริ่มแรกพอเราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมา เราต้องเริ่มจากการเคลียร์ไฟล์ก่อนครับ เคลียร์ไฟล์ในที่นี้เราจะเริ่มต้นจากปีจดทะเบียนก่อน ติ๊กตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ ให้เป็นติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ พอเป็นติ๊กถูกทั้งหมดก็กดโอเค แล้วก็ไปที่รุ่นรถครับ กดเลือกทั้งหมดให้เป็นติ๊กถูกทั้งหมดเช่นกัน แล้วก็กดโอเคนะครับ ถัดไปก็จะเป็นยี่ห้อรถ เลือกทั้งหมดให้เป็นติ๊กถูกทั้งหมด แล้วก็กดโอเคเช่นกัน แล้วก็เริ่มเช็คเบี้ยใหม่ได้เลยครับ เช็คเบี้ยใหม่ก็เริ่มจากกดไปที่ยี่ห้อครับ เลือกยี่ห้อรถ แล้วก็เลือกรุ่นรถครับ แล้วก็เลือกปีจดทะเบียนตรงนี้ได้เลย แล้วพอเราเลือกเรียบร้อยก็จะต้องเริ่มจากการเคลียร์ไฟล์ อ่า ปีจดทะเบียนให้เป็นติ๊กถูกทั้งหมดกดโอเค ไปที่รุ่นรถ เลือกให้เป็นติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ยี่ห้อรถเลือกติ๊กถูกทั้งหมดเช่นกัน แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็เริ่มเช็คเบี้ยใหม่ได้เลยครับ อ่า ก็จะเริ่มตั้งแต่ยี่ห้อไปเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างให้อีกเคสหนึ่ง อ่า เราเลือก Honda City เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถัดไปเราสามารถ Copy หน้านี้แล้ววางในไลน์ได้เลยนะครับ โดยการกดคลิกซ้ายนะครับ ตรงช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ลากครอบคลุมขึ้นไปครับ แล้วก็กดคลิกขวาเลือก Copy ครับ แล้วก็ไปที่ไลน์ที่จะส่งได้เลย ครับผม แล้วก็กด Copy วาง Enter ส่งเบี้ยเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ